สวัสดีนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ มาต่อกับดักกุ้งนะพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีใครมา และก็ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคู่แข่งไม่มีใครมา ส่วนคุณยายขายหอยก็ยังไม่มา เดี๋ยวเราจะต้อง อ่า รีบต่อรีบกลับน้องท่านพอดีว่าจะไปตลาดนัดนะ จะไปซื้อหัวอาหารหัวอาหารหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ชาวบ้านเขามานั่งเลี้ยงควายนะทุกท่าน ต้องรีบต่อ รีบกลับ วันนี้เราจะต่อฝั่งโน้นอย่างเดียว เราไม่ต่อฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอาไว้ให้คุณยายเพิ่น นะเผื่อคุณยายแกจะย้าย แกจะได้มีพื้นที่ของแก ทางโน้นนะเลี้ยงวัวกันอยู่ เลี้ยงควายอยู่ โอ้หมาเห่า โอ้สะเทือนมากเลยรถ มาเอานิดหน่อย มีแต่รอยรถผมมาทางนี้จนเฮี้ยนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าจนไม่เกิดเลยผมขี่รถทุกวัน มา ตรงนี้ดอกแรก แหกหมาน นี่เราใส่ตรงนี้เราหมานตลอดเลย เราจงอย่าให้ใครมาใส่ตรงนี้ วันนี้รีบต่อนะเดี๋ยวนับก่อน อ่าต่อดอกแรก แหกหมาน โอ้ลมแรงมากเลยท่าน ลมแบบนี้จะได้กุ้งหรือเปล่าเนี่ย ผมมาเร็วเกินไปหรือเปล่าวันนี้ ยังไม่มีใครมาเลย รู้สึกว่าไม่มีใครเลยทุกท่านในเขื่อนมีแต่คนเลี้ยงควาย เลี้ยงวัว ลมแรงดีนะวันนี้ ใส่ใกล้ๆกันหน่อย ปกติเราใส่จากตรงโน้นมา วันนี้เราใส่ฝั่งเดียว เดี๋ยวมันจะไม่พอใส่ ต้องใส่ใกล้ๆกันหน่อย มีความรู้สึกว่า ลมมันแรงนะท่าน ไม่รู้มันจะไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยลมแรงเนี่ย จะมีกุ้งหรือเปล่าลมแรงเนี่ย น้ำไม่ร้อนนะพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นวันนี้ ปกติแดดแรงๆเนี่ยน้ำน่าจะร้อนนะ โอ้มีชาวบ้านมาใส่มองแล้วหนึ่งคนเจ้าประจำ มาใส่มองแล้ว เออ อืมลมแรงดี ลมแรงๆแบบนี้ชอบ มันเย็นดีแล้วมันจะมีกุ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ฮะ มองไผ่นะ โอ้เพิ่นใส่มองแล้วเพิ่นลืมเลยบ่เหรอ โอ้มีคนใส่มองแล้วก็ลืมเลยแล้วตัวนี่ โอ้ใส่ไว้เป็นเดือนพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้แม่นบ่เนาะใส่มองนี่ มีชาวบ้านเพิ่นใส่มองแล้วไม่มาเก็บเลยผมก็สงสัยมาเท่าใดก็เห็นอยู่ตรงนั้นนะ ว่าผู้ใดคือมาใส่ตั้งแต่ยามใดคือไว้แท้วะ โอ้เพิ่นใส่ถิ่มไว้หลายมื้อเนาะ เน่าคามองเลยล่ะบัดนี้ มองหกมองหาพุ่นน่ะ <laughs> วอด มองหกมองหามันก็บ่มีปลาแล้วสินะ มีชาวบ้านมาใส่มองทิ้งไว้นะท่าน หลายวันแล้ว สงสัยอยู่ว่าทำไมมันมองตัวนี้เนี่ยมันอยู่ท่าเดิมตลอด ไม่เห็นเก็บไปสักที ที่ไหนได้ คนใส่ลืมไปแล้วนะพี่น้องว่าเอาตัวเอามองมาใส่ นี่มีมองของชาวบ้านใส่อยู่ตรงโน้นนะนั่น ใส่ไว้หลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นซุมือแล้ว มายำใดก็เห็นยำนั่น มีปลาอยู่หมดแล้วนะ คือสิบ่มีดอกใส่ทิมไว้แบบนี้นะ ตรงนี้ไม่ได้ใส่นานเลยพี่น้องเอ้ย นานๆใส่ที อ่านานๆใส่ทีก็โอเคอยู่ เออเอาลองเบิ้ง ก็ ข่อยใส่เมื่อวานเนี่ยบ่ได้ข่อยเศร้าซะ <laughs> ได้สามโตเมื่อวานเนี่ยปลาบู โอ้ลมแรงท่าน อือหือบรรยากาศ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยกล้องจะตีลังกาหรือเปล่านี่ ดูปลาเพียบเลย ปลาอยู่ในโขดหินนี่ ตรงโขดหินเนี่ยมันไม่ค่อยมีกุ้งนะแต่เมื่อวานผมมาใส่ได้เฉยทุกท่าน เออ อ่าลองดูอีกวันหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยได้ตรงนี้ ได้ตรงนี้ตุงๆเลย ตรงโขดหินนี่ เออตอนแรกเนี่ยตรงโขดหินเนี่ยใส่แล้วมันไม่ได้กุ้ง หลังๆนี่ได้แล้ว แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งตรงโขดหินเหมือนกัน เออ กุ้งมัน หลบไปอยู่ในโขดหิน เราต้องตามมันไป ไปทางนี้เลยแหละ อืมกุ้งอยู่แถวๆนี้แหละ นี่กุ้งมันจะอยู่แถวๆนี้ทุกท่าน เอาเราใส่ตรงนี้เลยแหละ มับตรงนี้เลย โอ้หินหินหิน เฮ้ยมันมัน เหรียญที่ใส่ใหม่เรื่อยๆนะท่าน โอเคครับผม เลือกใส่ตรงโขดหินนะพี่น้องเอ้ย เพราะกุ้งมันรู้ทันเรามันมาอยู่แถวๆโขดหินแล้ว เราก็รู้ทันมันเหมือนกัน เดี๋ยวใส่หัวหารไปซื้อหัวหารอีกชุดหนึ่ง หมดชุดนี้ก็พอ นะ หมดอีกชุดหนึ่งนี่ก็พอแล้วท่าน ใส่อยู่โขดหิน ฝากไว้ที่นี่ทุกท่านสวัสดีครับ